สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
จ้า มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มก็ไปแหย่ไข่มดแดงมาค่ะ พุ้นนะพี่น้อง ได้สามหนึ่งอยู่ค่ะ พุ้นนะ เป็นไข่น้อยเนาะค่ะ เป็นไข่น้อยเด้อ กับผสมกับไข่ผากค่ะ ยังบ่โต่งหลาย แต่ว่ากะความแซ่บกะระดับเดิมเด้อค่ะ จะน้อยจะใหญ่ก็ได้พี่น้อง บางทีบางคนเพิ่นยังมักไข่ผากเลยซ้ำเนาะแม่เนาะ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็สิแซ่บต่างกันอยู่ เพราะว่าไข่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็หากินมาได้ค่ะ ของราคาแพงเลยนะพี่น้อง ไข่มดแดงแพงคักหลายซุมื้อนี้ ล่าสุดตอนนี้เพิ่นโลละ 700 ซั่นค่ะ เพิ่นเว้ากันนะ แพงแพงไปหนาเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็หากินได้อยู่นำบ้านเฮา ก็บ่ได้จำเป็นต้องได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เลยสิให้แม่หมกนัวๆค่ะ มื้อนี้กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สูตรหมกไข่มดแดงเนาะค่ะ นี่ล่ะ ใส่ไข่นำเด้อพี่น้อง บ่อยๆ อันนั้นหลาย
ใส่ไว้เลย
ใส่ใบตองกันจะเสริมกันได้
ใส่ไว้เลย
ใส่ไว้เราบอกพี่น้องมันเนี่ยมันมีอย่างแน่
จ้า มีผักอันนางตู้นี่ล่ะจ้า
ผักอีตู่
แล้วก็ผัก
ผักต้นหอม
ต้นหอม
ไข่ ใบมะกรูด
จ้า
หัวหอม ตะไคร้เนาะแม่เนาะ แนวนี้บ่ได้ตำก็ซอยใส่ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า บ่ได้ตำ
ผสมกับสิเซตใบตอง ใบตองเฮาก็ดีอยู่ดอก เริ่มได้ใส่ละ เริ่มได้ใส่ประโยชน์ได้ละ
ก็ซอย
สิห่อได้บ่เนี่ย มันบ่ได้ตากเลย
ใส่
เครื่องมีหยังแน่แม่
ใส่พริก
ตะไคร้
ไข่
ใบมะกรูด หอมแดง
ใบมะกรูด จ้า ตำพร้อมกันเลย
บางทีเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็คิดพ้อเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเล่นของเล่นกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
อยู่ในสวนนี่ เวลาผู้ใดปลูกอันอหย่างต่อผักสวนครัวมันจะมีความสุขเด้อค่ะ นี่คือจังซี่ล่ะ ไปเก็บตะไคร้มาได้หัวน้อยๆ ไปเก็บผักอีตู่มาได้หน่อยนึง ต้นหอมเก่าจากสวนเฮาอีกหน่อยนึงสิ
เฮ็ดแต่แนวอันเอาอยู่สวนนี่ล่ะจ้ะ
มันก็เลยมีความสุขค่ะ
หอม
หอมแดงใส่แล้วเนาะแม่เนาะใบมะกรูดกับหอมแดงเด้อค่ะ
แม่น ใส่เลย ใบมะกรูด หอมแดง มันบ่แม่นแนวคาวกะ เฮาก็บ่ได้ใส่เคี่ยงหลายปานใดก็ได้
ไข่ไปตีในไข่นี่เอาบ่ หรือว่าตีข้างนอกเอา
เคาะใส่แล้วก็ทนไปก็แตกไปนำ
ซำซาแม่อันอิหยังก่อน
ตำ
ซำซาแม่ตำเครื่องเนาะค่ะ เสริมก็สิตอกไข่ลงไว้ท่า คันบ่มักไข่ก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง แต่ว่าคันใส่ไข่อะมันนุ่มมันนวลดีอะ
แม่น
รับรองไข่อะบ่ดึงไข่มดแน่นอน มันเข้ากันได้ดีเนาะค่ะ มันบ่แย่งซีนแน่นอนไข่ไก่น่ะ แฮงแซ่บเฮ็ด ชูรสให้ ชูรสให้อัน โอ้ ไข่งามนี่ ซื้อมามื้อใดนี่เนาะ
แม่ซื้ออยู่บ้าน
บางมื้อถือไข่บ่งามเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันละแล้วแล้ว เครื่องเด้อค่ะ ใส่ลงไปพี่น้อง หอม หมกขายนี่เพิ่นญาติกัน
หมกขายนี่ โอ้
คนญาติกันยังว่า เอาให้แม่ปรุง สาวเฉิ่มสิคน เครื่องปรุงของเขาก็จะมี
แม่ลืมเกลือจักหน่อย
น้ำปลาร้าเด้อค่ะ น้ำปลาร้าสาวเฉิ่มนี่ไปทุกงาน
ลืมเกลือเลย
ชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ เนี่ยน้องเข้ากันอัวรัวแล้วค่ะ
เข้ากันดี
เรียบร้อยแล้วนี่นะค่ะ มาห่อใบตองกันมัน
เรียบร้อยแล้วบ่เด้อ
ต้องคนหลายค่ะ คันไข่ใหญ่เฮาแฮงย่านเพิ่นแตก
ไข่ใหญ่แฮงคนโดนบ่ได้
อันนี้ไข่นี่มันบ่แตกดอกพี่น้อง เอา ได้ละค่ะ มาห่อบ่แม่ สิบ่แม่ ได้อยู่ดีล่ะ มันได้ห่อน้อยบ่
ตอกข้างนี้ก็
เดี๋ยวเสริมจะออกมาเป็นแบบใดแล้วค่ะ โอ้ น้ำคือหลายแท้
น้ำไปใส่ทีหลังเหรอ
อ่ะ สาวเฉิ่มว่าจะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
บ่ได้ เอา เอา
มดแดงหลายก็ไข่อยู่ดอก แดงหลาย
เสริมสิเฮ็ดจังซี่
เอามาเด้อ บ่ ต้มไว้ก็ได้ดอก บ่ได้เอามันยาก
เอา
ต้มข้างๆ
เอา
สูตรได้เนาะบัดนี้
เอา ก็เป็นซั่นน่ะ
เรียกความมาแล้ว
ลืมเขา
เอา
เอาเป็นรูปสามเหลี่ยมบัดเนี่ย ห่อหมกสาวเฉิ่ม
เอา ตั้งบ่ได้แล้ว เป็นซั่นน่ะ จังได๋ก็เป็นซั่นบัดนี้
ต้องเฮ็ดเด้
ฮะ
ต้องเฮ็ดว่าซั่น ตั้งได้ปะ ได้อยู่ สูตรใดวะของสาวเฉิ่มนี่ เฮ็ดสูตรเก่าดอกสาวเฉิ่ม ค่อยสิบ่เหี่ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นสิบ่อันนั้นหวา เพิ่นสิบ่ขวม ก็บ่เอามาเฮ็ดเพิ่นแม่ เฮ็ดจั่งซี้ก่อน จับจั่งซี้แล้วก็ค่อยจั่งต้อมจั่งซี้ก่อน นี่ต้อมทีหลังจั่งซี้ แล้วก็เอาน้ำใส่
ก็แซ่บนี่
น้ำใส่ ต้อมใส่ทีหลังก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวห่อหมกจากเบิดกันครับ แล้วนะครับพี่น้อง
อีกหมกหนึ่งอยู่ ของสาวเฉิ่มบ่แม่นหมกเด้อค่ะ
ถ้วย
เอิ้นว่ากระโจกเด้อค่ะ เอิ้นว่ากระโจกหนึ่ง
สาวสูง เอาใส่
สาวเฉิมเอิ้นว่ากระโจกนึ่งไข่ บ่แม่นหมกไข่มดแดง ได้ละ
ใส่ซะละสมบ่
ใส่จังซี่แล้ว
ห่อหมกเด้
ง่ายแต่สาวเฉิม
ไข่บ่รั่วไหลบ่นี่นั่นแม่
ไปครับ บัดนี้ไปนึ่งกันครับ
ไปนึ่งค่ะ
นี่
โจกโลกของสาวเฉิมนี่ล่ะ
ได้หลายอยู่
บ่นอนละ
เขา ได้ละค่ะ ไปพี่น้อง หมกไข่ นึ่งแล้วพี่น้อง บ่ฮอด 10 นาทีดอกค่ะ นึ่งไข่มดนะ เบิดเดียวละ เอาปิดค่ะ
พี่น้อง สุกแล้วครับ
จ้า
อันนี้หุงข้าวไปพร้อมครับ
<laughs>
สูตรหุงข้าวแบบบ้านนา
หุงข้าวจ้า
<laughs> พุ้นนะ ใบตองเขาบ่ได้หล่นเนาะ อุ้ย ขอหยิบอันนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวหยิบนิดนึง กรึบ เอาไว้นี้ โอ้ย อันนี้ยายถิ่มนะนี่ แซ่บของแซ่บของนัว ของสาวเฉิมค่ะ
ตรงบ่ เขาฮ้องหยังก่อนนี่
อันบ่แม่นหมกเนาะค่ะ <laughs> เป็นการห่อ ห่อไข่มดแดงซื่อๆค่ะ บ่แม่นหมก เอาคือได้หน่อยแท้เนี่ย หมกสุดท้ายดิเนี่ยเนาะ
แม่นเนาะ
นี่ มาค่ะ กับข้าวสาวเฉิมมื้อนี้ล่ะเนี่ย แซ่บๆ ของดีราคาแพงพี่น้อง ยิ่งเป็นฝีมือของแม่เจ้าของบัดเนี่ยค่ะ มึงดูค่ะ พี่น้อง มึงดู มา ข้าวฮ้อนๆ เอิ้น ฮ้อนๆ อยู่พอดีจ้ำกับข้าวเหนียวค่ะ มาแล้วพี่น้อง หมกไข่มดแดงแซ่บๆค่ะพุ้นน่ะ โอ้ หลังนี่สนิทค่อยเห็นดีเนาะ
ครับ
กินแค่นี้เด้อค่ะ เพราะว่าอยาก อันนี้ของเธอบัดนี้
อันนี้ของเธอ
ปิ้งหมูใส่ปลาเขา ขอใบอันนี้เนี่ย บ่เอาอื่นมากินกับเด้อค่ะ ชิมดูเธอพอดีปะ
สุดยอด
มันหวาน มันหวานส้มพี่น้อง เพราะไม่โตพร้อม ลืมเขา สไครมันหมกสุดท้ายจะเราบอกพี่ใส่นี่ เป็นหน่วยอะนะ
ลูกโดดเหรอ
เอาไว้มาใส่เนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง หมกไข่มดแดงค่ะ จ้ะ เป็นเวลาเก่าของทุกมื้อค่ะ ในการกินข้าวนะเฮ้ยเนาะ มันก็โยกๆ หน่อยนึง
แล้ว
มันก็องๆ พอ เอามาไว้ใส่เป็นท่อแล่นได้บ้าง
ได้
แซ่บมัน ยำถึกตัวมดกับเปรี้ยวหน่อยนึง หาซื้อใส่บ่ได้ค่ะ เพราะมีผู้ใดได้เฮ็ดขาย นี่เดียว แต่สิหากินก็ยากแล้วพี่น้องซุมื้อน่ะ แต่ว่าไข่มดอยู่ในตลาดก็อาจจะพอมีบ้างเด้อค่ะ ใครอยากกินไข่มดแท้ๆ ก็บ่ต้องใส่ไข่ แล้วจะเสริมว่ามันแห้งแน่หน่อยนึง มันจะออกแห้งๆ หน่อยนึง
หมกไข่ปวงใส่ไข่ หอมปิ้ง
ปีนี้ถ้าได้มาก็คือ ถ้าโอกาสแบบอหย่างกัน เอาไปได้สองสามหางมั้งเสีย ขายหมกละ 20 เนาะปีนี้เนาะ หมกละ 10 บ่ได้
อ๋อ ขายหมกนึง หมกละ 20 แม่นบ่
10 บาท
บาท
มันมีปีที่แล้วเนาะ อันตั้งแต่ปีก่อนไปเรื่อยเนาะ ให้กลับไปหน่อยเนาะ ที่เขาไปแง่ได้หลายๆ น่ะ
ปีนั้นหลายนี่ปีนั้น
กับน้ำเมียนพากันไปแง่
ว่าเนี่ยหมกลูกค้ามาสั่งเลย
แซ่บอีหลีพี่น้อง ข้างหลังเห็นอยู่นี่แล้วค่ะ แนวตากปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าให้ปลาแห้งทุกมื้อเด้อค่ะ มื้อใดได้ปลาหลายก็ได้หลายหลาย จังว่าบางท่านเพิ่นก็สิว่าให้สาวเฉิ่มเลือกค่ะ สั่งยามใดบ่เคยได้กินจักเทื่อ บางเทื่อมันก็บ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง มันมีแบบ 30 ถุง แต่ว่าพี่น้องมันสั่งเข้ามาหลาย เฮ็ดให้คนหาอยากอะ ได้ไข่มดมาส่ำนี้เด้อพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปจักครึ่งแผงเนาะ
ไข่หลายก่อนดิ
ปรุงนัวๆ บัดเนี่ย แซ่บคือกัน บักอือนะ ฉันว่าถือมันว่ามันเป็นใบเนาะ
แก่แล้วไป
มาหลุมเกลือมันตายค่ะ เหลือน้อยหนึ่งเนาะ ได้สองหน่วย คันแม่นว่าผู้ใดเห็นมื้อที่ว่าสาวเฉิ่มไปย้ายบักฮุ่งมาน่ะ สิบ่เชื่อเลยว่า บักอือจะสามารถเป็นหมากได้เนาะ
เรื่องคนบักฮุ่งมาแห้งๆ เป็นกันเนี่ย
เพิ่นตายแล้วเด้พี่น้อง แบบใบเหลืองๆ น้อยๆ แล้วก็เป็นกกบักอือเฒ่า แต่ว่าต้นท่อน
เออ
หน่อไม้
นี่หน่อไง
บ้า บอกแล้ว มันได้กินน้ำจากข่อย ข่อยขุดบ่อไว้
เนี่ย น่าจะเขียวแล้วเนี่ย เห็นปะ มันเนี่ยเกิดอีกหน่อนึง เห็นปะ ข้างนั้น เห็นปะ แต่หน่อนึงกำลังเกิดนี่ ใกล้ๆ นี่อีก
พี่น้องแซ่บเนี่ย ไม่ต้องนึกถึงหยังละ
บ่ เลี้ยงบ่ได้ดอกกบน่ะ น้ำท่วม
เป็นหยังก็
เห็นไหม เดี๋ยวตรงนี้ต้องฝังท่อ
เอา เครื่องน้ำท่วมตั้งให้มันมีน้ำตั้ง
มันท่วมตลอดนี่แหละ ต้องได้เฮ็ดท่อออก
เขาก็มาล้อมดังอยู่เทิงดินพี่ดิ ผมมันก็สิมาอยู่เทิงดินเนี่ย ยามนั้นมันกระโดดต่ำลงน้ำ
บ่ต้องปูผ้าใบอยู่ป่ะ
ปูก็ได้ งั้นถ้ามันเลี้ยงอีหลีมันก็บ่ปลูกกันแหละ ผลที่ว่ามันปลูกมันบ่มีที่ลุบ
มันบ่หมุนว่ะ
ๆ มันหม่อนกบเลี้ยง เคยเห็นบ้านหมู่ตัวนั้นเลี้ยงเป็นพันกว่าตัวพุ่นน่ะ เพิ่นเอาก้อนอิฐน่ะเห็นปะ ก้อนบามาตีเป็นสระสี่เหลี่ยมสองก้อนน่ะ แล้วก็วางผ้ายาง เพราะมันมีน้ำอะนะ แล้วก็ตรงพัก แล้วก็มาล้อมด่างให้มันเป็นขี้ดิน แซ่บอีหลีพี่น้อง เลยจะหมดมึง
เนี่ยเหลือ
เห็ดเผิ้งก็จะเฮ็ดกินมื้อแลงค่ะ เสียดายเนาะ มื้อแลงสิเฮ็ดเห็ดเผิ้งกินเนาะ
ครับ
มันน้ำมันหอย แซ่บ แซ่บพี่น้อง มีตะไคร้กับแซ่บไปอีกแบบนึง มาใส่ตัวลงไปแล้ว กลายเป็นหมกแบบ
ต้นเดียวอะ
บอกจังได๋วะ เฮายำแต่ป้าไปถึงโตสมแป๊บถูกไหม ว่าแท้ ก้อยยังคักเลย มีโตผสมนิดนึงเนาะ
บางคนก็เอาไข่หน่อยๆ ตัวลายตัวก้อย
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง
เป็นเรื่องไม่เสร็จจะหมากแล้ว หมากใหญ่แล้วไป
น้ำมาแล้ว
กินไปหมากมาละ
มาละ กินแบบนี้ก็ว่าเสียดายพี่น้อง เรื่องค่ะ
แกง
ของแซ่บราคาแพงพี่น้อง ให้ซื้อกินเถอะ บ่กล้าซื้อกินนั่นแหละค่ะ
แพงอีหลี โลหนึ่งถึงร้อยกว่า มัน 600-700
700 อันไข่งามๆ บ่มีหยังพี่น้อง ไข่อบปุดีๆ นะ อยู่ในจานละ 100 นะ แบบจานน้อยๆ บ่แม่นจานอันนี้เด้ค่ะ นี่ๆ ก้นอันนี้เนี่ย ก้นอันเนี้ยค่ะ
เพิ่นวางใส่ถุง
เพิ่นวางใส่ บ่แม่นเพิ่นวางใส่ถุง แบบเพิ่นมีจานน้อยๆ นะ ที่ขายบักเขือน่ะ จานพลาสติกนั่นล่ะ 100 ค่ะ แต่บ่แม่นขีดหนึ่งนี่บ่เนาะ <laughs> ของดีราคาแพงพี่น้อง หากินได้อยู่ เฮาก็พอได้หาอยู่ค่ะ นั่นล่ะ จักหน่อยคันแม่นว่าฝนตกมานี่ก็ฮอดยามเพิ่น เพิ่นก็แฮ่งสิตึงดีเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เอาหมกไข่มดแดงมาฝากเนาะค่ะ สูตรแม่ฮูแซ่บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสี่ยมฮักพี่น้องเด้อค่ะ